สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมผู้พันสัปเหร่อขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการบทความทางศีลธรรมและวัฒนธรรม ซึ่งเผยแผ่โดยกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารเรือ สำหรับคลิปนี้ ขอเสนอเรื่อง สิ่งที่ไม่มีวันตาย ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ หลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาถือว่าการเกิดแก่เจ็บตาย นั้นเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ในชีวิตของคนเราคงจะมีบ้างที่ต้องไปร่วมในพิธีงานศพของคนที่รู้จัก ถ้าสังเกตให้ดีก็จะเห็นพวงหรีดจำนวนมากบ้างน้อยบ้างแขวนวางเรียงรายเพื่อแสดงความอาลัยและเคารพ และได้เห็นผู้คนมาร่วมฟังพระสงฆ์สวดพระอภิธรรมแต่ละคืน ซึ่งเมื่อถึงวันฌาปนกิจศพ หรือพระราชทานเพลิงศพ ก็จะพบว่าพวงหรีด และคนนั้นเพิ่มมากขึ้นเพราะเป็นการรวมพวงหรีดและผู้คนในวันที่แล้วมาอยู่ในพิธีเดียวกัน ท่านผู้ฟังครับ จำนวนพวงหรีด และผู้มาร่วมพิธีนั้น เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นคุณงามความดีของผู้ตายได้อย่างดีที่สุด โดยที่คนเรานั้นเมื่อถึงคราวสิ้นชีวิตแล้ว ไม่ช้าร่างกายก็จะถูกฝังหรือถูกไฟเผาไหม้จนหมดสิ้นไป คงเหลือก็แต่กระดูกและเถ้าถ่านเท่านั้นให้ดูต่างหน้า ไม่ว่าผู้นั้นจะพรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทองหรือมียศศักดิ์สูงสักปานใดก็ตาม ล้วนไปบรรจบพบกันที่เชิงตะกอนเหมือนกันหมด สิ่งที่อยู่ในความทรงจำแทนร่างกายนั้นก็คือคุณงามความดีที่เขาได้กระทำไว้ในขณะที่มีชีวิตอยู่ ดังบทประพันธ์ที่ว่า ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญเผาไหม้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซากที่จากไป ฉะนั้น คนที่สร้างความดีไว้มากๆนั้น แม้จะสิ้นชีวิตไปนานแล้ว แต่ก็ยังมีคนจดจำชื่อได้ ซึ่งบางคนบางท่านจะมีรูปปั้น หรืออนุสาวรีย์ให้อนุชนรุ่นหลังได้กราบไหว้ ยิ่งไปกว่านั้น บางท่าน คนรุ่นหลัง ยังนำเอาประวัติของท่านมาเป็นบทเรียนให้ศึกษา เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจและรำลึกถึงคุณงามความดีที่ได้สร้างไว้เพราะความดีเป็นสิ่งที่ไม่มีวันตายนั่นเอง ผม ผู้พันสัปเหร่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญ ได้กรุณาแชร์ให้กับคนที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะ ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ